วันนี้ครับผมเห็นมือใหม่หลายท่านครับ เวลาเล็งมายืนหลังลูกแบบนี้ครับ แล้วทำหน้าไม้ให้ ตรงไปที่หลุมแบบนี้ครับ แล้วก็ยืนจดจดจ้องจ้องแบบนี้ครับ แล้วก็นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บวางเท้าวางเท้ามองไปที่หลุม แล้วก็ตีครับ ปั๊บ บางครั้งทิศทางของลูกถ้าไม่นับลูกดอลูกสไลด์ครับ มันไม่ตรงครับ ผมเลยแนะนำว่า ลองมองดูอย่างนี้สิครับ เรามาดูว่าหลังลูกหรือหน้าลูกเนี่ยมีจุดหมายปลายทางอะไรให้เล็งที่มันตรงกับหลุมนะครับ อย่างอันนี้ก็คือไอ้จุดซ้ายๆด้านบนนั่นแหละครับ ผมก็เลยให้น้องเขาเล็งไปที่จุดซ้ายๆเนี่ยแทนที่จะเล็งไปที่หลุมนะยืนข้างหลังโอเคโอเค ตรงนี้แหละฉันจะเล็งไปตรงนี้ อ่าจากนั้นครับ เราก็สามารถยืนด้านข้างได้โดยที่ ดูจุดทรายเนี่ยครับ อ่าจากนั้น เราก็ยืนจับไม้ให้มันขนานแบบนี้ครับ มันไม่ผิดกฎนะนี่นี่นี่จับไม้ขนานแบบนี้ครับ เนี่ยเออขนานแบบนี้ครับ จริงๆต้องเอามันแนบหน้าขาครับ หน้าขานะไม่ใช่หน้าขา หน้าขาครับเพื่อให้มันขนานกันนะมันก็จะได้แนวเล็งที่ใกล้เคียงครับ อ่าแล้วก็เล็งไปที่ซ้าย จากนั้นเราก็ตีครับ เปี้ยง ลูกอาจจะตีไม่ดี แต่ลูกตรงนะครับ